สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำต้มยำไก่น้ำใสกันนะคะ อันดับแรกก็คือวัตถุดิบที่เราต้องเตรียมก็คือ เครื่องต้มยำ มีหอมแดง หอมหัวใหญ่ มีข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ แล้วที่ขาดไม่ได้ก็คือ พริกขี้หนู มะนาว นี่ก็จะเป็นเนื้อไก่กับเครื่องในนะคะ แล้วก็มีเลือด เลือดไก่ แล้วก็มีเห็ดฟาง เห็ดเนี่ย ถ้าหาเห็ดฟางไม่ได้ก็จะเป็นเห็ดเข็มทองนะคะ หรือว่าเป็นเห็ดตัวอื่นที่เราชอบ แล้วก็ผักชีฝรั่ง ต้นหอม แล้วก็จะมีเกลือกับซีอิ๊วนะคะ เดี๋ยวเราติดตามไปดูนะคะว่าต้มยำไก่น้ำใสของเราจะออกมาเป็นยังไง ตามมานะคะ แล้วนะคะ เราก็จะใส่ตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็ข่าลงไป เป็นการช่วยลดดับค่ะ เอ่อ ช่วยลดดับคาวสำหรับไก่นะคะ ต้มไปสักพักหนึ่ง เราก็ต่อด้วยหอมแดงแล้วก็หอมหัวใหญ่นะคะ บ้านไหนชอบหอมแดงเยอะๆก็สามารถใส่ได้ เอาที่ชอบเลยค่ะ ตัวนี้จะทำให้น้ำหวานน้ำซุปของเรานะคะ แล้วก็หอมด้วย ต่อไปเราก็จะใส่เนื้อไก่นะคะ เครื่องในเราจะใส่ทีหลังนะคะ เพราะว่าถ้าใส่ลงไปเลยพร้อมกับเนื้อไก่เนี่ย เดี๋ยวเครื่องในก็จะแข็ง จะไม่อร่อยนะคะ เราใส่เนื้อไก่ลงไปก่อน ช่วงที่เรากำลังรออยู่เนี่ย เพื่อจะปรุงนะคะ เราก็จะช้อนฟองที่เป็นฟองๆออก ก็ฟอง ช้อนให้ได้เยอะที่สุดนะคะ เพราะว่าตัวนี้มัน ทำให้อาหารดูไม่น่าทาน ค่อยๆช้อนค่ะ ค่อยๆช้อนออกไป ตอนนี้เราก็ใส่เกลือนะคะ ตามที่เราชอบได้เลย ก็ค่อยๆปรุงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยว ถ้าใส่ทีเดียวเลยเนี่ย อาจจะทำให้เค็มเกินไป นะคะ ค่อยๆ แล้วก็ใส่ซีอิ๊วนะคะ บ้านนี้ขออนุญาตไม่ได้ใช้น้ำปลา เพราะว่ากลัวว่า ถ้าต้มยำแล้วเราใส่น้ำปลาแล้วกลัวมันจะคาว ก็ใส่ซีอิ๊วช่วย ให้มีกลิ่นนิดหน่อย ค่ะ เราก็เริ่มใส่เครื่องในได้นะคะ ตอนนี้โอเคละ ค่อยๆใส่นะคะ อย่า อย่ารีบ แล้วก็ไม่คนนะคะ เพราะว่ากลัวน้ำจะขุ่น เดี๋ยวน้ำจะไม่สวย แล้วก็ใส่เลือดตามที่เราชอบ บ้านนี้ชอบ ทานเลือด เราก็จะใส่นะคะ เต็มที่ พอเราใส่น้ำ เอ่อ พอเราใส่แล้วน้ำมันก็จะเริ่มขุ่นขึ้นนิดนึง เพราะว่า ตับกับเลือดเนี่ยทำให้น้ำเขา เริ่มขุ่นนิดนึง ก็พยายามช้อนเอาฟองออกนะคะ ต่อไปเราก็เริ่มปรุงแล้วนะคะ พริกขี้หนู ใส่ไปเลยนะคะ มะนาว เดี๋ยวเราจะไปเติมข้างนอกอีกรอบหนึ่งนะคะสำหรับมะนาว เพราะว่าตอนนี้ถ้าเราใส่หมดแล้วเนี่ย อาจจะทำให้น้ำมันเยอะเกิน อาจจะไม่แซ่บพอนะคะ แล้วก็ใส่เห็ด นี่เห็ด เห็ดฟางหน้าตาน่าทานมาก อากาศร้อนๆอย่างเงี้ย ได้ไก่ต้ม ต้มแซ่บไก่ สักชามหนึ่งก็อิ่มท้องแล้วค่ะ สำหรับวันนี้ต่อจากนี้เราก็ใส่เป็นผักชีนะคะ จะได้หอมๆ แล้วก็ต้นหอม ทุกอย่างก็เรียบร้อยแล้วค่ะ เตรียมโต๊ะทานอาหารได้เลยนะคะ